กระทุ่มของเรา
เรารับได้แต่รับรองว่าไม่เละแข็งแรง
คุณโยมแม่คุณโยมพี่สาธุชนคุณญาติใจ
บุญมาถึงแล้ว เพราะว่าพี่น้องชาวบ้านวังกระทุ่มนั้นมีหลวงพ่อชื่อว่าหลวงพ่อบุญถึง
วัดวังกระทุ่มของเรา
เลยวันนี้พี่น้องทุกคนก็มาถึงบุญกัน
ด้านในหรือด้านใน
ผมกล่าวอยู่เสมอว่า
เวทีมีโอกาส
การที่เราได้พบกันในวันนี้
ร่วมด้วยช่วยกันในวัดวังกระทุ่มในวันนี้
ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นเรื่องของบุญวาสนา
โยมก็ไปที่กองอำนวยการเนาะคุณญาติโยมเดินตรงไปติดต่อทางคณะกรรมการก่อนที่ต้องบอกทาง
คุยกันมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวท่านจะบอกว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนห้องน้ำจะอยู่ทางทิศใต้ของโรงครัวนะครับ
โยมตรงไปเนาะ
พี่สงสัยอะไรเอ่ย
นะก็ขอเชิญชวนเจริญพรญาติโยมที่กำลังเดินทางมาโยมเดินตรงมาเรื่อยๆเนาะกองอำนวยการวัดวังกระทุ่มของเรานี้อยู่ด้านใน
แล้วจะตามตรงนี้นะ แล้วพี่ก็ไม่ถามด้วยเนาะไม่เป็นไร คนเราไม่เข้าใจไม่เป็นไร แต่จะบอกว่าห้องน้ำห้องสุขา
ท่านจะไปห้องน้ำตรงไปท่านจะไปกองอำนวยการก็เลี้ยวขวา
จะอยู่ทางทิศใต้ของโรงครัว
โยมเดินตรงเข้ามาเลยเด้
นะ ท่านไปขับถ่ายปลดเปลื้องทุกข์ได้เลย
อเดินเข้ามา มาด้านในเลยจ้ะโยมเดินตรงไปอีกเนาะกองอำนวยการของเราอยู่ทางด้านทิศ
เอาช่วยรับดอกไม้จากไอ้ตัวเล็กที แล้วอีกชุดหนึ่งก็อยู่ทางด้านทิศเหนือ
ตะวันตกของวัดวังกระทุ่มของเราโยมเดินตรงไปจ้ะ
ของกองอำนวยการนะฮะ ห้องน้ำจะแม่จ๋า
โยมเลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวขวาเสร็จก็ไปเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงไปจะเจอกองอำนวยการ
ท่านที่ไม่ได้ทานข้าวทานปลามาเด้อ ไปทานข้าวที่โรงครัว
นะซึ่งคณะกรรมการก็ได้บอกที่ต้อง
เราจะได้อิ่มท้องแล้วพี่น้องค่อยมาอิ่มบุญกัน
ทางนะโยมตรงไปเลยจ้ะโยมไปทางด้านนั้นแหละ
แต่ถ้าอาหารโรงครัว
แล้วก็ออกไปทางด้านซ้าย
ออกไม่ทันรสชาติไม่ถูกใจ
โยมจะเห็น
พี่น้องอยากจะไปทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก็อยากจะแนะนำเนาะ
ทางไป กองอำนวยการของวัดวังกระทุ่มของเราเนาะโยมเดินตรงไปก็ได้ตรงไปจะซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะขวามือก็จะไปกองอำนวยการ
ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านแพง แต่เมื่อวานนี้ไปทาน ของเขาอร่อยจริงๆครับนะอร่อยจริงๆ
เชื้อเชิญเจริญพรเด้อคุณญาติคุณโยมสาธุชนคนใจดีที่มาจากใกล้และไกล
ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านแพง พี่น้องชาวบ้านหนองประดูกลางมาไหม ถึงว่าทำไมวันนี้แสบมาหาจัง
ที่กำลังเดินทางมาจะเอาทำบุญสั่งจำ
<laughs> อันนี้น้องชาย
ทำบุญลงศพเขียนชื่อก่อนโยมเขียนชื่อนามสกุลเนาะ
ที่แซวกันนี่น้องชายเลย มาจากบ้านหนองประดูกลางตำบลโคกเจริญ
เขียนชื่อนามสกุลจ้ะ
อำเภอโคกเจริญจังหวัดเดียวกันนี่แหละแม่จ๋า แบงค์ละร้อยใส่ตู้อุ้มผ้าไตรเลยนะแม่นะ
คุณโยมทำ
อยากให้ท่านได้บวชพระสักคนละองค์สร้างพระสงฆ์
เขียนชื่อนามสกุล คนละใบละใบเลยโยมเขียนทุก
สืบพระศาสนา
คนละใบจ้ะ
เพราะว่าตอนนี้
เขียนทุกคนเลยโยมมี 4-5 คนก็เขียนคนละใบเนาะอันนี้ทำบุญลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มีเจ้านาคมาสมัครบวชกับหลวงพ่อบุญถึง หลายคนเลย แต่หลวงพ่อบุญถึงนั้น ไม่มีปัจจัยที่จะถวายพระอุปัชฌาย์
จะออกได้แล้ว
แต่เดินตรงไปโน่นก่อนไปไหว้พระก่อนโน่นไปที่ซุ้มสีเขียวก่อนเด้อ ใครที่ได้ดอกไม้ได้บาท คุณอากรรมการรูปหล่อคอยชี้แนะด้วยนะบอกให้เขาไปตรงโน้นตรงนี้ เราต้องช่วยกัน บางทีเวลาคลื่นมหาชนไหล มาเหมือนกับคลื่นสึนามิเนี่ยต้องช่วยกัน แม่ใหญ่ ห้องน้ำอยู่เด้อเนอะแม่ใหญ่เนอะโอ้ยได้บวชพระตอนเช้าเลยแม่ฉันเนี่ยนะ ได้โมทนาสาธุ ใส่ตู้ไปคนละ100หวัดดีครับหวัดดีโอ้นี่
ทุกวันปี
นักประชาสัมพันธ์มาจากบ้านพะเนียดเดี๋ยวไปปิดทองก่อน
ของเรา
ไปปิดทองแล้วเดี๋ยวจะขอเชิญมาใช้เสียงสัก5 ชั่วโมง
มือเลยจ้ะ
ไม่ต้องถึง5 ชั่วโมงหรอกเอาแต่ชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
ห้องน้ำจะตรงไปอยู่ซ้ายมือ
เอาสะพายบาตรอุ้มบุญกันเลย
อยู่ด้านขวามือ
แลกสตางค์ทางด้านนี้เลยจ้ะ
เดี๋ยว
อยู่บ้านเราอุ้มลูก เสร็จเราก็อุ้มหลาน อุ้มลูกออกเข้าเอวอุ้มลูกไปโรงเรียนอุ้มลูกไปสมัครงาน อุ้มหลานไปโรงเรียนอุ้มหลานไปเข้างาน เหนื่อยกันชั่วชีวิต
อธิษฐานตาม
แต่เราก็ไม่เคยคิดที่จะท้อถอย
เอาปัจจัย
แต่วันนี้มาถึงวัดวังกระทุ่มแล้ว
ต่ออายุอนุโมทนา
อยากให้พี่น้องได้อุ้มบุญกัน วันนี้ใครอุ้มผ้าไตรไปใส่ตู้100 บาทแม่จ๋าแม่ตั้งใจฟังลูกโฆษกเด้อ
ของเรา
เราไม่ได้กำหนดขายในราคาบุญ
โยมเอง
วันนี้ถ้าท่านใส่ตู้100ท่านจะได้อุ้มผ้าไตรหนึ่งชุด
ใส่บาตร
บาทหนึ่งใบตาลปัตรหนึ่งอัน
เอาปัจจัยใส่
ท่านมาสามคนท่านก็รับดอกไม้ไปสามกำมาสี่ให้บอกสี่มาห้าให้บอกห้า
กัน
คณะกรรมการวัดพระครูว่ามาจากหลวงพ่อบุญถึง พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส ท่านบอกว่า คณะกรรมการก็ดีโฆษกก็ดีเด้อท่านจะพูดอย่างนี้
สาธุ
ช่วยบอกพี่น้องเราด้วยว่า
โยมใส่
วันปีนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าแล้ว
ที่
แล้วก็จะต้องต้อนรับปีใหม่
เชิญเจริญพร
ท่านก็จะมอบผ้าไตรให้กับทุกท่านเลย
ที่
ที่ท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชหน้าหมู่ในวันสุดท้องน้องสุดท้าย มาสามคนเอาดอกไม้สามกำมาห้าเอาไปห้า นี่แหละคือความศรัทธาความมั่นใจ ของพระเดชพระคุณพระครูวิวัฒน์บุญญาโชติ เจ้าคณะตำบลโคกสำโรงเขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดวังกระทุ่ม วันนี้พ่อมาถึงวังแล้วเนาะพ่อเนาะ
โยมก็
มาจากปะเนียดโอ้ดิ
แล้วจะ
เศรษฐีปะเนียด
ประจำวัน
จะเคยเจอกันที่วัดหนองสำโรงปีที่แล้วเห็นอุ้มบาตรอยู่
วันปีใหม่
มาปีนี้พ่อก็อุ้มอีกเช่นกันใส่ตู้ไปเลยจ้าพ่อจ๋า
ญาติโยม
เงิน100มันไม่มากแต่มันก็ไม่น้อย
ที่อยู่
แต่เงินร้อยเงินพันเนี่ย
ด้านนี้เลยจ้ะ
พี่น้องลองตึกลองดูเถอะ
นะ100
เราใช้กินกันไม่กี่วันหรอกหมด
ทองเนาะ
บางครั้งบางคราวเราจกเข้าจกออก
ลพบุรี
เราทำตกเรียกเสียหล่นไปกันเยอะ วันนี้เรามาสร้างบุญกันเข้าไว้เถอะ
เอาเลยโยม
เราจะได้เจอทั้งชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า
เจอกองอำนวยการ
บางคนเขาก็เป็นเศรษฐีที่นา
บุญเดินลงไป
บางคนเขาก็เป็นราชาที่ไร่
คนที่มาใหม่แล้วคือ
มีนาปีให้เขาทำมีนาดำให้เขาเช่า
คนมาเรื่อยๆ จะเจอกองอำนวยการดอกไม้ธูปเทียนทอง
เป็นเจ้าสัวนอนชันเข่าเก็บค่าเช่าปีละ 100 เกวียนพันเกวียน
วัดวังกระทุ่มของเราจะ นกองอำนวยการเราอยู่ซ้ายเนาะ
ขอให้มีรถยนต์รถเก๋งรถปิกอัพ
ให้บรรดาญาติโยมได้การรู้ทางวัดของเรานั้นมีกองบุญอะไรบ้าง
สักคนละ 100 คันพันคัน วิ่งกันทั้งวันให้ควันเป็นหมอก
ขอ กองอำนวยการ
วิ่งเข้าเข้าออกออกมา
อนุโมทนาแล้ว
ตรงนี้เลยจ้ะ แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์ละพันแลกก่อนนะแลกก่อน เราจะได้ทำบุญกันให้ครบทุกตู้จ้ะเป็นห่วงนะแม่นะช่วงเช้าไหลมาเป็นน้ำนะไหลมาเป็นน้ำเลยไม่ใช่น้ำฝนนะน้ำนะเป็นน้ำในแม่น้ำมหาสมุทรอธิษฐานเข้าแถวมาลูกเข้าแถวเลยแบงค์ร้อยแลกก่อนเพื่อความสะดวกเพื่อความสบายเมื่อคืนนี้โดนแบงค์พัน โดนแบงค์พันไม่เป็นไรแม่เพราะว่าวันนี้ท่านผู้ใหญ่มายืนคุมเลย อธิษฐานนะลูกนะเรายังมีความใจร้ายนะมาประสบความรักใจบุญแม่จ๋าดอกไม้ธูปเทียนทองของทางวัดวันนี้เราจะแจกให้ฟรีเลย เพราะว่าประธานสงฆ์พระอาจารย์บุญสิงห์ผ้าดีพระมีบุญสร้างโบสถ์2 ชั้นแม่ราคา30 กว่าล้านแต่เงิน30 ล้านถ้าขาด100ไม่ครบนะแม่เราอยากจะให้30 ล้านครบมาใส่ตู้เลยขอคนละร้อย ขอคนละกลับไปบ้านรวยคนละ100 ล้านนะขอโมทนาสาธุไม่ต้องรีบลูกถ้าหิวข้าวไปโรงครัว ถ้าใช้บริการต้องนะห้องน้ำห้องสุขาใช้ได้เลยไม่ต้องอายลูกเรากิน เราก็จะต้องถ่ายอันนี้เรียกบูชาก่อนลูก อันนี้ทำบุญก่อนลูกไม่ต้องรีบแต่ต้องขอขอบคุณโชเฟอร์มาลัยทอง ทุกคนนะครับที่นำคุณพ่อคุณแม่ใจบุญมากราบพระมาขอพรมาต่อบุญเติมมาเสริมบุญให้กับวัดวังกระทุ่ม จะไปคนละ100คนละ500คนละพันก็ขอโมทนาสาธุนะแม่นะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน สุขสดชื่นหมดทุกข์ ขอให้มีความสุขอยู่กับลูกอยู่กับหลานชื่นใจแม่ถ้าพรโฆษกมันไม่ขลังเสียงมันดังก็ไปที่สังฆทานเนอะไปรับพรจากหลวงพ่อไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เรามีทุกข์เรามีโศกเรามีโรคเรามีภัยไปหาหมอหลายหลายโรงพยาบาลหมอบอกให้กลับเลยแต่มารับน้ำมนต์พุทธาภิเษกของหลวงพ่อและแม่จ๋าจะทำบุญเท่าไหร่ไม่ได้ตั้งราคา